สวัสดีครับ วันนี้พามาดูวิธีการ จอดรถนะครับสำหรับรถที่เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เพื่อถนอมรถนะครับ ไม่ให้เกียร์พัง นะครับ ก็วิธีการจอดก็คือ พอเราจอดรถหยุดสนิทนะครับ ขาเราก็เหยียบเบรกอยู่ใช่ไหมครับ ให้เลื่อนมาที่ เกียร์ N นะครับเกียร์ว่างนะครับ แล้วก็ดึงเบรกมือนะครับ แล้วก็ปล่อยเบรกที่เท้านะครับ จะสังเกตดูแล้วรถจะกระตุกไปหน่อยนึงนะครับ นะรถจะกระตุกไปนะครับ ตอนนี้ตัวที่รั้งรถไว้คือตัวเบรกมือนะครับ อยู่ที่เกียร์ว่างไม่ใช่ตัวเกียร์นะครับ ถ้าท่านใดที่ไม่ทำแบบนี้ คือพอจอดรถปุ๊บก็ผลักไปเกียร์ P เลยนะครับ แล้วค่อยดึงเบรกมือทีหลัง นะไอภาระ การรั้งรถนะครับ ก็จะไปตกอยู่ที่ ตัวเกียร์ P นะครับ ซึ่งเวลาให้สังเกตนะครับ ถ้าใครจอดรถโดยผิดวิธีแบบนี้ เวลาเรามาสตาร์ทรถใหม่แล้วจะเข้าเกียร์จะดึงเกียร์ P เข้ามาเกียร์ N ยากมาก บางทีดังกึกกักเลยนะครับ นะ วิธีการจอดที่ถูกต้องก็คือทำแบบนี้นะครับ เดี๋ยวทวนใหม่นะครับ ก็ เมื่ออยู่เกียร์ D นะครับนะรถอยู่เกียร์ D อย่างนี้นะครับ นะวิ่งเข้ามาเราจอดเบรกครับเราเบรกสนิทปุ๊บนะเราเบรกสนิทแล้วปุ๊บให้เราผลักเกียร์ไปที่เกียร์ N ก่อนนะครับ นะแล้วดึงเบรกมือนะครับ แล้วก็ปล่อยเบรกนะครับที่เท้า รถจะกระตุกไปนิดนึงนะครับภาระ ต่างๆก็ตกอยู่ที่เบรกมือแล้วทีนี้เราก็เหยียบเบรกนะครับเหยียบเบรกไปแล้วก็ผลักไปที่เกียร์ P นะครับ แล้วก็ปล่อยเบรกอันนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะสำหรับการจอดรถที่ถูกวิธีนะครับจอดรถเกียร์ออโต้ นะครับ เดี๋ยวทวนอีกทีนึงนะครับนะ ทวนอีกทีนึงนะครับ ถึงเกียร์ N นะครับ เราเหยียบเบรกรถจอดสนิทแล้วนะครับผลักมาเกียร์ N นะครับ ปึ๊บดึงเบรกมือครับ ปล่อยเบรกที่เท้านะครับ เหยียบเบรกอีกทีนึงนะครับ แล้วก็ผลักไปที่เกียร์ P นี่นะครับ step การ จอดเกียร์ออโต้ที่ถูกต้องนะครับผม ขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ อาจจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยสำหรับท่านที่ยังไม่ทราบนะครับผมผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ สวัสดีครับ